หัว
อ๋อไม่บอก
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเราผมว่าทำไมมันถึงร้อนแท้วะ
บ้าแล้วคุณจะไปเผาตรงโคนได้ไง เออน่ะจุดตรงหัว
โอ้ย ใช่ไหมครับ
โอ้ย เคยจุดถูกบนว่าบักฮาเนี่ย เออ นั่นแหละ แล้วคุณจะจับตรงเหล็กไฟแช็กนั่นน่ะ มันเผามือคุณนั่นน่ะได้แล้วน่ะ
ได้ยังมันยังไม่มีดีเลย
ตั้งเลย ได้แล้วเชฟ
ไม่น้อยก็ไม่เว้า มันจิตเสื่อม อืมห่อนหลาย มันก็ติดเลยจะปู
เอายังไปเป่าอยู่
ติดแล้ว เดี๋ยวมันก็มันก็ลามเอง เดี๋ยวลมมันโดนลมอ่ะ
เขาไม่ให้ขนาดนั้นตั้งเลย
ทางได้ป่ะ
เออ
เออ
นั่นแหละ สาธุ
แล้วเราก็มาลุ้นเอาทีละตัวทีละตัว
สาธุเด้
สาสาม
เนี่ย
อขอให้ข้าพเจ้า
ตัวเด้อ
แกก็ผู้ที่เข้ามาชมช่อง
สามตัวตรง สามตัวตรง
สามตัวตรงๆ
สามตัวตรง
สาธุสาธุ สาธุ
ตรงไหน
โอ้ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ อ่าทูบนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่อ่ะ
ไม่นานหรอก
ประมาณสิบห้านาทีมั้ง
ห้านาทีหนึ่งครับท่านผู้ชม
มันลุ้นมันลุ้นทีละตัวทีละตัว
สิบห้านาที ครับ โอ้โหอันนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อ
โอ้ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปหาแนวมาเบากัน
เจ้าปู่
มาหาแนวอ่ะ
หาแนวมาเบานะได้เป็นไงครับฮะ
เลขที่ออก
มันไม่ไหวปะนั้น
งวดวันที่สิบเจ็ด
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
มกราคม
สัญญาณชัดไหมครับ
ปีสองห้าหกหก
ชัดกดหนึ่งนะครับ ตรงนี้
มาแล้ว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 ท่านผู้ชมเลยท่านผู้ชม
เก่งจะถูกมันแดดร้อนนะตรงนี้ทางห้าง
อะไรครับ เป็นเลขอะไรครับ คุณจะยกไปไหนเนี่ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะคุณทำไมคุณทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
มันฮ้อนแดด FC ผมร้อนแดด
ร้อนอะไร
เขาร้อนแดดคุณ ไอ้ไข่ก็ร้อน
ยกไปยกมาน่ะมันจะพังออกหมดนั่นน่ะ
คุณละร้อนไข่คุณนะ
อะไรเนาะ
เอาแล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
ทูบมันก็หายสิที
ใช
มันที่หายไป่ใส่อยู่เนี่ยนะ
คุณจะ
อ้าวขี้เถ้ามันก็หล่นฉันตัว
คุณไปเลื่อน เดี๋ยวมันก็เคลื่อนหรอก
โอ้
คุณเข้าใจไหมมันอยู่อยู่ถูกทิศถูกทางแล้วคุณไปเลื่อน
ขี้เถ้าหล่นแล้วเธอไม่เห็นเลยนะ
เดี๋ยวก็เลขก็เคลื่อนหรอก
อืมโอ้
อ้าวท่านผู้ชม ไม่น้อยก็จมจมมา
เอากระเทยยก
จะปู
ถ้ามันคุ้ยมันออกหมด
ออสเตรเลียชัดเจนมากขอบพระคุณมากมายนะครับ เขาบอกว่าใช้เวลา
เมื่อกี้เมื่อกี้จะบอกยัง
15 นาทีร้าน
หึ
เมื่อกี้จะบอกยัง
น้ำตาลเปรี้ยวดีครับ เอ้า
สมมติยก
ลุงชัดชัยมา เอามาทันจังหวะพอดีแล้วลุง ลุง เขากำลังจุดธูปกันเร็วๆ
เอาคุณจุด คุณจุดทูบเรียกคุณคุณลุงชัดชายมาเหรอ
เฮ้ยอีหยังกลมๆนะเจ้าปู
ฮะ
ของเจ้าปูอะไรบนหัว
อะไรหัวอะไร
กลมๆอ่ะ
แปดไง
โอ้นี่นี่ท่านผู้ชม เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ยพายุมาพายุมา
ใช่เหรอเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเลยโอ้คือเป็นอันนี้ปะ
ลมไง
เจ้าบูสวัสดีเชฟยัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ นี่คือเลขตัวแรกใช่ไหม
นี่
อืม เลขตัวแรกท่านผู้ชม ตัวแรกมาแล้ว
ยังบ่
แม่นบ่ล่ะ
ยังบ่แมนยังบ่เห็นมันต้องออกอีก
โอ้ยผู้เฒ่ามาจะเห็นเนาะจะพูด
โอ้ยคำกระเถ่าสองคำกระเถ่า
บ่แมนเจ้าตาบ่ดีจะไปใกล้เด้อมันสิอันนั้นเด้
เอออีกห้าหกปีถ้าเบิ่งรถค้างบางงานหล่นวายดีหลาย
<laughs>
เดี๋ยวก็คาเด้
ว้ายขึ้นมา
เอารถไปจอดนี่ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับผมจัดเลยครับ คิดคิดซะว่าเป็นบ้านของท่านเองนะ
FC เอ้ยติดมาหาแม่หน่อยพี่เด้ออย่าไปอยู่มันเสพยันเด้อ
ตอนนี้ตอนนี้พวกเราตอนนี้พวกเราไม่ว่าง
อืม
ตอนนี้พวกเราไม่ว่าง
ครับ
เรากำลังลุ้นหนึ่ง
อ่าอุ้ยหัวหัวโผล่มาอีกแล้วเจ้าปู
สวยยัง
เห็นมั้ หัวไม่น้อยนะโผล่มาบังกล้องผม
บักงานนี่นะโอ้ยมองไม่เห็น
ขอบคุณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้านท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ดูดูไปด้วยกันนะครับ ชมไปด้วยกันเนาะสวัสดีพี่สุด้วยนะครับ ผม สวัสดีพี่มุกนะครับน้ำตาลเปรี้ยวเนาะเอาเบิ้งเลขไปน้ำกันครับคืนมาแล้ว หัวโพสวดรวดออกมาแล้ว
เอาเด้อคุณมุกเด้อ
หัวโผล่มาแล้วท่านผู้ชมลุ้น นี่มันจังของแท้นะครับท่านผู้ชมของแท้
เห็นแล้วบ่
เชฟเอาเอาไอ้นั่นมาให้ผมด้วยเชฟ
เอาอย่างนี่แหละอยู่ไหน
ไม่ไม่อยู่บนโต๊ะนั่นแหละ
โต๊ะบ่
ข้างล่างนี่ย่านแม่นเลขสามตรงกลาง
อะไรเจ้าปู่คุณจะพ่นเหรอ
แปด
คุณจะเสกคาถาเหรอ
ใช่อืมเอาคุณไม่เอามาให้ผมอ่ะ
กันนี่ไงจะเซตให้อยู่นี่เด้
จักไปทายยังไงหน่อยนี่ก็ได้
ฮะออกมาแล้วโอ้ยยังยังเหลืองยังเหลือแต่หัว
จื้อบ่บ่
พี่ยันสรุป ไอ้ด่างว่าพี่ไปศาลพัทยา โอ้ยอย่าไปเชื่อมัน บักตาสวด อีหมาดำก็เห่าเจ้าปู่เลย
อะไรอะไรไม่อะไรไม่ชัดจะ
ยาวไปทั่วเลย
อ่า อ่า
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวมันยังมียังให้มันยังไม่ให้มันไหม้หมดก่อนนะครับ
เอ้
น้อยมานี่นะจ๊ะ
ยชาติชายมาแล้ว
ตาน้อยนะจ๊ะ
อืม อย่าลุ้นหวยกันนะครับลูก
เฮ้ยเครียดคืออะ ดูดูดูมา
อย่าไปเชื่อหัวปอดมันนะท่านผู้ชม
นี่ป้าเราไปฝากมา ป้าเราไปฝากน้ำส้มมา
ตอนตอนนี้น่าน่าจะเป็น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษเด้อ
น่าจะเป็นแปด
น้ำผึ้ง
โอ้
สองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้ตัวสุดท้ายดูว่าจะเป็นตัวอะไร ถ้าแปด
โอ้ยท่านผู้ชมหนีผมเบิดทนอนนี่เนาะ
ถ้าถ้า
มาแล้วครับท่านผู้ชมแปดสองเขาบอก
เห็นแล้วบ่
ลุงยานฝากคลิปให้เจ้าปู่ไลคลิปหนึ่งนะ มีคนคิดถึงเจ้าปู่ ครับผม
ใคร
อ่าส่งไลน์มานะคุณหนูแปดสองสี่มาแน่เพิ่นว่า ปูเป้ว่า
อ๋อนางมารร้ายก็มาลุ้นหวยด้วย
อืม เอาลุง
เลขแปดนะครับแปดสองแล้วนะครับ
ถ่ายเดี๋ยวลุงถ่ายเลย
ไม่ไม่ไม่ถนัดอันนี้
อุ้ยอุ้ย
เอาเลย
กูก็ได้
อย่างไม่น้อยนี่ก็ได้
บ่เขาก็แล้ว
สั่งอยู่ยักยักอยู่ไม่น้อยจะขอออกไปเจ้าไว้ว่ายีก
เจ้าก็เอานี่ขึ้นมาข้อยก็ลบส่วนตัวเนาะ
เอาจะไปถึกนมแล้วบอก
มันซูนนมเพิ่นน่ะนะ
เอา
เอา
นมอย่างแข็งกระดอกกระเดี่ย
เว้าไปอีก
เอา
อืม
เขาหังว่าอยู่
คุณ
ไปใส่ซิลิโคนมาเปล่า
สมัย พิดิษก็มานะครับพูดแปดสองชัดมากท่านผู้ชม
แม่นบ่
อืม
อุ้ยตาย
ตัวยังกระเซียดอกไม่น้อยเพิ่นเหลียวพอเห็นแปดสองหาเด้อเชฟยันมาสันมา พี่ลำจวง โอ้ยลำยอง ลำยองมาลานะครับแปดสองศูนย์มาสันว่าอินเทรสพี่ไม้สวัสดีครับผม